อ่าครับผมสวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมอ่าช่องตามไปชิลนะครับวันนี้ผมจะมาเดินที่เอ่อโกดังญี่ปุ่นนะครับผมโตเกียวพลาซ่าหทัยราษฎร์นะครับผม เนี่ยมาอยู่หน้าโต๊ะหน้าโกดังแล้วครับผมเดี๋ยวไปข้างในกันครับ อ่ะมาดูด้านในกันนะครับ นี่ชื่อว่าโตเกียวพลาซ่านะผมเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีของวางนิดหน่อยครับไม่เยอะ อันนี้ครับ ทางเข้านะครับผม ส่วนลดเมื่อซื้อ หนึ่งพัน บาทลด สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาทลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเดินไปข้างในกันดีกว่า อ่า จะมีรถเข็นให้ช้อปปิ้งด้วยนะครับผม ด้านหน้านี้ก็จะเป็นจักรยานนะครับจักรยานมือสอง จักรยานเด็กก็มีสเก็ตบอร์ดก็มี จักรยานโบราณก็มีนะครับผม จักรยาน แบบมีเกียร์ก็มีครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ใครเป็นสายแคมปิ้งนี่ด้านนี้สายแคมปิ้งครับ โคแมน ตะเกียงนี่ตะเกียงโคแมน พวกเต็นท์ต่างๆนะครับ เต็นท์น่าจะมีหลายรูปแบบมากเลยฝั่งนี้ กระติกน้ำก็มีนะเนี่ยกระติกน้ำ นี่ เต็นท์โยนครับผมสนใจติดต่อแคชเชียร์ครับเพราะว่ามันต้องกางดูนะครับ ว่ามันอยู่ในในอะไรอ่ะอยู่ในถุงเนี้ยจะดูไม่ออกครับว่า จะเป็นรูปทรงแบบไหนบ้าง บางอย่างก็มีกล่องนะครับ อันนี้อะไร เนี่ยเต็นท์โคแมน เนี่ยเต็นท์โคแมนครับผม ราคาเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้พันสองครับ เนี่ยใครสายแคมปิ้งก็มาดูได้ครับ พวก เตาปิ้งย่างก็มีเนี่ยตัวนี้พันสอง ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โต๊ะนั่ง เก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ เก้าอี้สนาม นี้ตัวใหญ่เลยของโคแมน นี่เตียงสนามก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นกีตาร์ครับ กีตาร์ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มียี่ห้ออะไรบ้าง ลองดูกันนะครับ เพราะไม่ค่อยรู้จัก ยี่ห้อกีตาร์สักเท่าไหร่เหมือนกัน กีตาร์ไฟฟ้าก็มีนะ นี้ สามพันห้าร้อย ครับ กีตาร์ไฟฟ้า อ่ะ ไปดูกันต่อครับ คันเบ็ดครับ คันเบ็ดต่างๆ สายตกปลา ฝั่งนี้ก็จะเป็นแจกันนะครับผม แจกันก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ ห้าสิบ บาท นี่แจกัน แปดร้อย ตัวนี้ ก็เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับผม มีรูปหลายรูปลักษณ์นะครับผม สวยๆ นี่แว่นก็มีนะครับผม แว่นเลแบน สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็กระเป๋าครับ กระเป๋าผู้หญิง กระเป๋าสะพายข้าง นี่กระเป๋าเป้ ของใครมาวางไว้เนี่ย North Face มีงานที่อยู่ในตู้ต้อง น่าจะมีราคาหน่อยนะครับ ต้องสอบถามพนักงาน ก็จะหยิบมาดูนะครับ นี่นี่ด้านนี้ครับผม กล้องฟิล์ม กล้องโบราณครับผม เท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบ ไม่น่าจะติดนะฮะ ร้อยห้าสิบ ดูจากราคาแล้ว น่าจะแบบสะสมเนี่ย ตัวนี้โพลารอยด์ครับผม สองร้อยห้าสิบ น่าจะไว้เก็บตั้งโชว์อะไรประมาณนี้ฮะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่จากดูราคาแล้วไม่น่าจะใช้ได้นะ ถ้าใช้ได้น่าจะแพงกว่านี้หน่อย โอเค ไปดูกันต่อครับ โอ้โห นี่ ดงรถไฟเลย ใครเล่นรถไฟนี่ ของเด็กเล่นเนี่ยฮะ รถไฟทั้งนั้นเลยตรงนี้ นี่ รถไฟอะไรอะ รถไฟของญี่ปุ่นนะครับ ความเร็วสูง <laughs> นี่เด็กๆมาลื้อได้เนี่ย ชิ้นละกี่บาท ยี่สิบบาท ชิ้นละยี่สิบบาท สามสิบบาท อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟ ชุดแก้วกาแฟครับ สวยอยู่ ชุดหนึ่งก็ทั้งจานทั้งแก้วก็สามร้อยห้าสิบ ด้านนี้ก็จะงานคัดหน่อยครับ ราคาอาจจะมีนิดนึง อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับโอ้นี่สวยสามร้อยห้าสิบบางๆเลย จิบกาแฟ โอเคครับไปกันต่อ นี่ ของจิปาถะนี่นี่นี่ <laughs> เสียบเสียบแล้วเด้งเด้ง แต่ไอตัวตัวเด้งไม่รู้อยู่ไหนแล้วเหลือเหลือแต่ถังแล้วเนี่ย สมัยก่อนนี่ มีเล่น จำได้ตอนเด็กๆนี่ เสียบแล้วเด้งเสียบแล้วเด้งแต่ตัวไม่มีแล้ว นี่ ของปังแมน ใส่ถ่านด้วยห้าสิบบาท ใส่ถ่านแล้ววิ่งได้ ต้องเทสดู นี่ น้องน้อง ร้อยห้าสิบโอ้น่ากลัวจัง <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตานะผม แล้วก็โมเดลครับ figure ต่างๆครับ ใครสายสะสมโมเดลก็มาดูกันได้ครับตรงนี้ หลากหลายแบบนะครับ ในตู้นี่ในตู้ก็มี นี่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ อ่า ตัวนี้ดราก้อนบอลครับ ตัวนี้ตัวละร้อยยี่สิบพร้อมฐานด้วย นี่ถังถัง นี่ในซองในห่อก็มีครับ เขาแพ็คเอาไว้ นี่ โฮกุลครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบ รถบังคับ งานกล่องก็มีครับในงานกล่อง อยู่ในกล่องเลย กันดั้ม เฮลิคอปเตอร์ก็มี นี่ ของเล่นแปลกๆเนี่ยข้างใต้เนี่ยครับ มีรถรางด้วย นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ตัวนี้ตัวอะไรนะ ยิงไปยิงกันมาเนี่ย งานกล่อง เสียบปลั๊กด้วยนะครับ ร้อยห้าสิบร้อยร้อยแปดสิบ อ๋อเล่นกับทีวี ตัวนี้เล่นกับทีวี อ๋อนึกว่าเป็นแบบแมนนวลครับไม่ใช่ครับต่อทีวีแล้วเล่นเสียบปลั๊กร้อยแปดสิบบาท ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า นี่อะไรอ่ะเหมือน เหมือนเบสบอลนะครับผมเกมจำลองเบสบอล ร้อยห้าสิบบาท โอเค ไปกันต่อครับผมด้านนี้ก็ของจิปาถะเพียบ ต้องมาหยิบหยิบจับจับดูนะครับมีหลากหลายราคาเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานแก้วนะครับผม แก้วเซรามิกแก้วชาครับ เยอะมากเลยครับผมวันนี้ยาวไปนู่นเลยฮะ ทั้งแถบเลย แก้วละสิบบาทยี่สิบบาท เดี๋ยวหยิบให้ดูอันหนึ่งอันนี้ครับมีฝาด้วย สิบบาท เหมือนแก้วแก้วซุป อ่านี่แก้วชา สิบบาท ลายโบราณดี นี่ห้าบาทครับผม ห้าบาท นี่แก้วน่ารักน่ารักก็มี นี่ นี่ อันนี้ห้าสิบบาท หลากหลายลายเลย ไม่แพงครับห้าบาทสิบบาท นี่ coffee coffee นี่อันนี้สามสิบบาท อันนี้ สามสิบบาทครับนี่ดูหรูหราหน่อย มีเคลือบเงินนะครับผมจิบชา เบาดี ไปไปต่อครับ ฝั่งนี้จะเป็นจานนะครับผมจานรอง เนี่ยจานรองจานรองแก้ว ใส่ขนม ห้าบาท เอออันนี้ สิบบาท จะเป็นห้าบาทสิบบาทครับยี่สิบบาท มีหลายลายนี่น่ารักเชียว อันนี้ห้าสิบบาทเนี่ยอันเล็กนิดเดียว ใครหาจานขนมจานรองน่ารักน่ารักเนี่ยฮะ สภาพโอเคอยู่ครับยังสวยอยู่ นี่ก็สวย สวีทแอนอะไรเนี่ย มาดูกันได้ครับผมโตเกียวพลาซ่าหฤทัยราษฎร์นะครับผม นี่แก้วกาแฟ นี่เคลือบมุกด้วยอันนี้สวย
เอาอันไหนอะมาซื้อให้อนนท์ใช้
พร้อมจานพร้อมแก้ว
หนักเหรอ
ห้าสิบบาท ไม่หนักนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นนาฬิกา นาฬิกามีไม่เยอะ พวกหม้อไหชาม มีครบเลยที่นี่ นี่ กาน้ำร้อน นี่กาน้ำร้อนสองร้อยห้าสิบ หม้อ ทำกับข้าวหม้อชาบูเตาแก๊สนี่ เตาแก๊สกระป๋องสี่ร้อยห้าสิบ นี่ที่ทำขนมครับ งานกล่องก็มี พวกด้านหลังโซนหลังหลังสุดนี่ก็จะเป็นพวก อ่าอะไรอะ เฟอร์นิเจอร์ครับผมตู้เฟอร์นิเจอร์กระจก โซฟา นะฮะ ก็ เป็นงานไม้ส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้ โต๊ะเตียง อันนี้ชั้นวาง วางทีวีวางตู้โชว์ นี่แปดร้อยห้าสิบ นะครับ มีหลายแบบ ไปดู สักตู้หนึ่งนี่ ตู้เก็บของตัวนี้ สี่พันห้าร้อย เราล็อกไว้ได้ สไลด์ได้ไหมเนี่ยอ่าได้เก็บของ นี่ชั้นวางทีวีครับผม สองพันห้าร้อย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย ลดแล้ว หมีภูเป็นลายหมีภูลอกแล้ว นี่ตู้เสื้อผ้า เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ นี่ครับ ขนาดบอกเรียบร้อยแล้วครับผมกว้าง ยาวสูงเท่าไหร่ อันนี้อะไรกว้างลึกสูงครับผม ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย ดูกันไป ใครอยากได้ตู้โบราณโบราณหน่อยก็มีเนี่ย ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย โต๊ะกินข้าวก็มีนะครับผม โต๊ะกินข้าวโต๊ะนั่งเล่น ตัวนี้ห้าพันห้า โต๊ะนั่งเล่น โซฟา นี่โซฟาทั้งชุดเลยเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย อ๋อนี้อันนี้โต๊ะเฉยๆ โต๊ะโต๊ะกระจกนี้สองพันสอง ถ้าโซฟาชุดนี้ เจ็ดพันสองครับผม สามตัว เป็น เป็นผ้ากำมะหยี่ นี้โซฟาหนังเจ็ดพันสอง นี่ มีตู้โชว์ด้วย ตู้โชว์ใครไปวางโชว์ของโชว์อะไรได้นี่ตู้โชว์ตู้กระจก สามพันหนึ่ง วางวางโมเดลตอนนี้กำลังฮิตในวางโมเดลเนี่ยฮะ เป็นตู้กระจกเป็นหลายชั้นเลยสูงอยู่ นี่รถเข็นเด็ก นี่ ตัวนี้เท่าไหร่สองพัน โยกเล่นได้ใส่ลูกก็ดีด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 นี่ มีกล่องให้ด้วย อุ้ย <laughs> นี่ครัวเด็กครัวเด็ก ของเล่นเด็ก โต๊ะสนุกเด็ก วันนี้ก็เป็นพวก ซิทคา ของเด็กครับผม โอเค ไปดูกันเรื่อยๆครับ หีบหีบ หีบไม้ นี่สองร้อยห้าสิบ กล่องเครื่องมือ กล่องโบราณ กล่องเหล็ก นี่สองร้อยห้าสิบ นี่ เหมือนกล่องกล่องในหนังเลยกล่องหนังจีน นี่ สามร้อยสามร้อยห้าสิบ นี่ดูโบราณดีครับ แปดร้อยห้าสิบ เหมือนตู้ยาเคลื่อนที่สมัยก่อนเนี่ยฮะมีหูหิ้วด้วยเป็นไม้ ตอนนี้ก็จะหลากหลายครับเป็นของตั้งโชว์ด้วย งานไม้ งานเหมือนงานเผาไม้แกะสลัก สลักเหมือนคนเผา แล้วก็จะมีพวกนี้ครับรองเท้าผู้หญิง เพียบเลย เท้าผู้หญิงก็ ต้องลองครับ น่าจะมีหลากหลายไซส์ ของวางโชว์ นี่ครับ ดูโกดังครับ ใหญ่มาก หลากหลายสินค้าครับผม พวก เครื่องแก้วก็จะเยอะครับ พวกเนี่ยถ้วยซุปถ้วยอะไร อากาศด้านในก็ไม่ค่อยร้อนครับมีพัดลมตัวใหญ่หลายจุดพัดลมตัวเล็กก็หลายจุดครับผม อากาศถ่ายเทอยู่ ไม่ค่อยอบอ้าวเท่าไหร่เดินสบายๆ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าแล้วครับก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ Converse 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 หัวแจ็ค เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้าผ้าใบผู้หญิง นี่อะไรแวนหรือเปล่า ไม่ใช่ พวกเครื่องมือช่างก็มีครับ เครื่องมือช่างอุปกรณ์ เหล็ก ต่างๆพวกประจงประแจสว่าน ไขควง ค้อน กระเป๋า อันนี้อะไรเสื้อชูชีพยังมีเลย กระเป๋าต่างๆกระเป๋าเอกสารนี่อะไร ลายทหารเท่ดี ใส่อะไรดี อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมที่โตเกียวพลาซ่าหทัยราษฎร์ครับผมใครจะดูสินค้ามือสองญี่ปุ่นก็แวะมาดูที่นี่ได้นะผมก็หลากหลายราคาหลากหลายสินค้าเนาะโอเคถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามนะผมกด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย